อะไรทำให้คนเราเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยมักจะเกิดจากอาหารที่เรารับประทาน หรือผลกระทบจากสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเรา ที่สำคัญที่สุดคือจากออกซิเจนที่เราหายใจ ซึ่งเราต้องประหลาดใจเพราะออกซิเจนเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกชีวิต แต่ในขณะเดียวกันออกซิเจนสร้างโมเลกุลที่ highly reactive หรือปฏิกิริยาสูงทำให้เกิด oxidative stress ที่เป็นต้นกำเนิดของอนุมูลอิสระ oxidative stress เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยหรือโรคร้ายแรงในขณะที่เราอายุยังน้อย ร่างกายสามารถต่อสู้กับอนุมูลอิสระทั้งหลายได้ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น อนุมูลอิสระสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้ร่างกายของเรา และทำให้เราป่วย ทั้งยังเป็นที่รู้กันว่า การอักเสบเรื้อรังของโรคไขข้ออักเสบ ยังสามารถทำให้เกิดโรคหัวใจได้ ดังนั้นการใช้ยารักษาการอักเสบของไขข้อ จึงช่วยลดบรรเทาอาการการเกิดโรคหัวใจได้ด้วย บรรดาหมอจึงแนะนำให้รับประทานอาหารที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิด oxidative stress การมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ถูกต้องในอาหาร จะช่วยหยุดยั้งอนุมูลอิสระไม่ให้ทำร้ายเซลล์ที่แข็งแรงของร่างกาย จนกลายเป็นเซลล์ที่ป่วยในเวลาต่อมา คุณทอมผู้ค้นคว้าทดลองบอกว่า ปริมาณที่เพียงพอและคุณภาพที่ดีของสารต้านอนุมูลอิสระในอาหารของเรา มีความสำคัญมากในการยับยั้งอนุมูลอิสระที่จะทำลายในระดับเซลล์ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สองชนิด หนึ่ง จากพืช ซึ่งได้จากธรรมชาติ สอง จากการสังเคราะห์ขึ้นมา นั่นคือวิตามินนั่นเอง วิตามินเป็นที่ยอมรับมาตลอดหลายปีว่าเป็นวิธีที่กำจัดสารอนุมูลอิสระได้ อย่างไรก็ดี วิตามินที่พบในตลาดปัจจุบันล้วนสังเคราะห์ขึ้น ใช้เวลานานกว่าที่จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ทนต่อความร้อนไม่ค่อยได้ และบางชนิดกลับเป็นพิษได้ เช่น วิตามิน เอ มีผลการศึกษาพบว่าถ้าใช้ในกลุ่มคนสูบบุหรี่อาจทำให้เกิดปัญหาและอาจเกิดมะเร็งปอด ในขณะที่วิตามิน อี ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่ามีความเกี่ยวข้องระหว่างการรับประทานและมะเร็งต่อมลูกหมาก มีทางเลือกที่ดีกว่าคือรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระทุกวันจากธรรมชาติหรือจากพืช สารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติหาได้จากพืชที่มีฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ที่พบอยู่ในพืชผักผลไม้หลายชนิด แต่อย่างไรก็ดีเนื่องจาก lignan มีจำกัด นักวิทยาศาสตร์จึงยังคงค้นคว้าหาหนทางต่อไป ทั้งยังมีผลการศึกษาว่าหากรับสารแคโรทีนอยด์เข้าไปมากเกินไป อาจมีผลทำให้บรรดาคนสูบบุหรี่ทั้งหลายมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากขึ้น สนสายพันธุ์นอร์เวย์เป็นที่รู้กันว่าเป็นต้นไม้ไม่มีโรค เพราะเป็นแหล่ง lignan สำคัญจากธรรมชาติในปริมาณที่สูงมาก lignan ได้แสดงให้เห็นว่ามีผลต่อโรคต่างๆ lignan ที่เราใช้ได้มาจากต้นสนสายพันธุ์นอร์เวย์ เราสามารถกล่าวได้ว่า lignan เหล่านี้สะสมมาเป็นหลายร้อยปี และได้รับการใช้ในประเภทยาธรรมชาติ ทุกวันนี้เราได้ศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้พบว่ามันทำอะไรได้บ้าง ใช้อย่างไร สนสายพันธุ์นอร์เวย์เป็นซูเปอร์สตาร์เมื่อเทียบกับทุกๆชนิด เพราะสามารถมีอายุยืนยาวเป็นพันปี และยืนต้นสูงเสียดฟ้า ทั้งยังสามารถรักษาตัวเองเวลาโดนตัด ต่างจากต้นไม้ชนิดอื่นๆ ที่เมื่อถูกตัดกิ่งก้านก็แห้งตายไป สนสายพันธุ์นอร์เวย์เป็นซูเปอร์สตาร์เมื่อเทียบกับทุกๆชนิด เพราะสามารถมีอายุยืนยาวเป็นพันปี และยืนต้นสูงเสียดฟ้า โดยที่เป็นสารอาหารจากพืช ไฟโตนิวเทรียนต์ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก การศึกษาแสดงให้เห็นว่ามะเร็งที่เกิดเกี่ยวเนื่องกับฮอร์โมน เช่น มะเร็งหน้าอก หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก ตอบสนองได้ดีในการรับประทานสารอาหารที่มีลิกแนนสูงและชนิดที่ถูก ทำงานควบคู่กับแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ สนสายพันธุ์นอร์เวย์ยังมีคุณสมบัติในการลดอาการอักเสบ ซึ่งช่วยลดโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดการอักเสบในเส้นเลือดใหญ่ ผลการศึกษายังแสดงให้เห็นอีกว่า ลิกแนนยับยั้งไม่ให้อนุมูลอิสระจับตัวกับโปรตีนเป็นกลุ่มๆ ที่ต่อเนื่องมีผลทำให้เกิดโรคทางสมอง และความจำเสื่อมชั่วคราว และยังมีส่วนช่วยดูแลปัญหาของโรคเบาหวานอีกด้วย สำหรับสุภาพบุรุษ ลิกแนนช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก และสุขภาพผม บล็อกเอนไซม์ที่ทำให้ผมไม่ขึ้นและผมร่วง สำหรับสุภาพสตรี การเปลี่ยนจากลิกแนนของพืชไปเป็นลิกแนนของมนุษย์ ช่วยลดอาการวัยทอง การค้นพบและผลการศึกษาทางการแพทย์ทำให้สนสายพันธุ์นอร์เวย์เป็นความสำเร็จ เป็นที่สนใจอย่างมากในยุโรป ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ทำการค้นคว้าทดลองในเรื่องของลิกแนนที่พบในสนสายพันธุ์นอร์เวย์ บริษัท Opulence Global ภูมิใจเสนอ Fountain of Life ซึ่งเป็นหนึ่งของแหล่งลิกแนนอันทรงพลังและมีศักยภาพที่สุดในทางวิทยาศาสตร์ ใน FOL มีลิกแนนเข้มข้นเยอะมาก ผู้ชายตัวขนาดผมจะต้องทาน สิบ หยดต่อวัน ซึ่งนั่นเท่ากับการทานแอปเปิล หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วย หรือชาเขียว ห้าสิบ ถ้วยต่อวัน เพื่อที่จะได้รับลิกแนนเท่ากัน เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทานมากขนาดนั้น ความเจ็บป่วยที่เกิดจากเชื้อโรค มาจากเชื้อโรคต่างๆ เชื้อรา ไวรัส ที่เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ผ่านทางอากาศที่เราหายใจ อาหารที่รับประทาน และผ่านทางแผลหรือผิวหนัง ภายในร่างกายเรามีระบบป้องกันร่างกายที่เยี่ยมยอดเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งป้องกันร่างกายจากจุลชีพเล็กๆ ไวรัสต่างๆ พิษต่างๆ รวมถึงพาราไซต์ FOL เป็นมากกว่าแค่แหล่งที่มาชั้นเยี่ยมของสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ยังเป็นแหล่งที่มาของสารต้านเชื้อโรคชั้นยอด และต้านการอักเสบอีกต่างหาก เพื่อความเข้าใจมากขึ้นในพลังของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ต้องดูหลักฐานทางชีววิทยาที่ตายแล้ว ชีวิตคนเรามีอายุอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ปีหรือมากกว่า ภายใต้การปกป้องจากระบบภูมิคุ้มกัน แต่หลังจากที่เราเสียชีวิตลง ระบบภูมิคุ้มกันก็จะหยุดลง ร่างกายก็จะเสื่อมสลายไปเหลือแต่กระดูก จากการศึกษาเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระ มีประโยชน์มากมาย นอกจากสู้กับเชื้อโรคแล้ว ยังเป็นตัวปกป้องความจำด้วย จนกระทั่งชะลอวัย Oxidation หรือกระบวนการสันดาปเป็นกระบวนการทางเคมีที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราตลอดเวลาทุกวันและยิ่งมากขึ้นเมื่อเราเครียด สูบบุหรี่ และแอลกอฮอล์ คุณรามีนอธิบายว่ากระบวนการ oxidation คือกระบวนการเดียวกันกับที่เหล็กเกิดสนิม หรือที่ทำให้สีเนื้อของแอปเปิลเปลี่ยนไป OXIDATIVE STRESS เกิดเมื่อสารอนุมูลอิสระเกิดมากเกินกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะรับไหว ซึ่งนั่นก็จะเกิดอาการของโรคหัวใจและมะเร็ง อนุมูลอิสระยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่า เป็นตัวที่ทำให้คนเป็นอัลไซเมอร์ เป็นไขข้ออักเสบ ต้อหิน เบาหวาน โรคไต และตาบอดอันเนื่องมาจากอายุมาก สารต้านอนุมูลอิสระสามารถเข้ามาจับตัวกับอนุมูลอิสระ แล้วหยุดกระบวนการก่อนที่จะสร้างความเสียหายระดับเซลล์ เราทุกคนรู้ว่าพืชผักผลไม้สมุนไพรดีต่อเรา แต่เราอ่อนแอบอบบาง นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์มุ่งไปที่ต้นไม้ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากต้นไม้ทั่วไป แต่เป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ทนทานต่อสภาวะแวดล้อมสิ่งเลวร้ายที่ฆ่าผักผลไม้ มีผลการศึกษาหลายชิ้นที่แสดงว่า คนที่มีปริมาณลิกแนนในร่างกายสูง ประสิทธิภาพของอวัยวะที่เกี่ยวกับการเจริญพันธุ์ก็ดีด้วย การศึกษาเดียวกันยังบอกอีกว่า lignan สูงจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่อวัยวะเหล่านั้นด้วย เพราะ lignan ช่วยดูแลความสมดุลของฮอร์โมน โดยเฉพาะไม่ให้มีเอสโตรเจนมากจนเกินไป มหาวิทยาลัยเทนเนสซีทำการศึกษาและแนะนำว่า lignan เป็นทางเลือกสำหรับดูแลสุนัขที่เป็นโรค Cushing Disease ในสุนัข หรือโรคต่อมหมวกไตได้ และนั่นทำให้ฉันแฮปปี้มาก เรื่องราวของสนสายพันธุ์นอร์เวย์เหมือนสะกดให้คนตกอยู่ในภวังค์เป็นความลับของธรรมชาติ ที่ถูกเก็บงำไว้อย่างดี จนกระทั่งมาเป็น Fountain of Life